ครับผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเล่นออยไปก็คลิปนี้ก็จะมาเล่นออยอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเป็นการเล่นแบบอัปเกรดอัปเกรดขึ้นมานะครับ จะเป็นทาซานที่อัปเกรดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็
เหลืออีกสิบวินาที
ตอนนี้ผมเริ่มเล่นคล่องขึ้นมากเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ มาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะเล่นโหดมากกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง PhanuX นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาละครับเป็นยังไงก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PhanuX นะครับ ในคลิปนี้ผมก็มาเล่น
พร้อมเติม
ROV เหมือนเดิมนะครับก็
ได้ยันวาง
เป็นทาซานที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมว่าผมน่าจะเก่งขึ้นแล้ว
ได้ยันวาง
แต่นะครับ แต่แต่ก็ยังโหน
Very good.
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
สลิงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับโหนสลิงสองครั้งไม่ได้นะแต่ว่าก็ จะเป็นแบบว่าเข้าหาทีมไฟได้ได้ดีขึ้นนะครับ มาเหมือนเดิมนะครับ ตัว Aoi ส่วนมากผมก็จะเลี้ยง stack ส้มเป็น stack ที่สองนะครับ ในช่วงต้นเกมเพื่อเป็นการฟาร์มที่เร็วขึ้นนะครับ skill ของออยก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ในคลิป ที่แล้วนะครับแล้วก็ คร่าวๆก็คือ skill ที่หนึ่งจะเป็นการคว้านไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เก็บ stack
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ส่วน skill ที่สองก็จะเป็นการโหนสลิงนะครับ skill สุดท้ายจะเป็นการกระโดดกลับหลังนะครับแล้วก็จะไม่โดน
ไม่ว่ายังไง
damage ของฝั่งตรงข้ามเวลาจะใช้ skill นะครับ
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
ผมก็จะฟาร์มจากกองบนนะครับฟ้าฟ้านะครับ
ถอย
ในเกมนี้แล้วก็ลงมาที่ เลนกลางนะครับ แล้วก็จะไปจบที่ buff แดงเลนล่างมาสิมาสิมาสิทำอะไรเพื่อนเรามาสิ เฮ้ยโอ้โหแดงเกินแดงเกินถอยก่อนได้ก่อน
You have been de- been defeated.
เรียบร้อย จังหวะเมื่อกี้
ขอโทษด้วยเอช
ดูรู้กันอยู่เขินมาก
พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
แต่ช่างเถอะไม่เป็นไรครับต้นเกมอย่าไปคิดอะไรมาก
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ฉีกให้เป็นชิ้น
ก็ เดี๋ยวเรามาแก้ไขในช่วง late game เอานะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ เกือบสองนาทีนะครับ ก็ ทีมเราฆ่าไปสองนะทีมบังคับฆ่าไปสองเหมือนกันก็ มีผมคนหนึ่งแหละที่ตายไป ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้เกมให้อีกทีนึงนะครับ มา ทีมเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ carry กำลังจะขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เตรียม stack ส้มไว้เวลาจะเข้า เอาไง ไปดิ สวัสดีสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีทำอะไรทำอะไรไปก่อนไปก่อน ไม่ตายอีกตายปะตายตายได้อยู่ได้อยู่ ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน
ดีมาก
จะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
เลือดไม่มีเลือดไม่มี เอาไง โอ้ทีมเราเอาเรื่องนะ โอเค เอาป้อมไหม มันมีไหม นี่นี่เอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ ชึบโอเค
ขนมนี่สำหรับไอริ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เออ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
เพื่อนเพื่อนมาช่วยตีหน่อยเพื่อน โอ้โห ผ่านไปประมาณ สองนาทีจะสามนาทีนะครับ ก็ทีมเราฆ่าไปได้ห้าแล้วนะตอนนี้ทีมเราฆ่าไปสอง
ไหนใครอยากลองบ้าง
เอาเรื่อง เอาเรื่อง ทีมเราเอาเรื่อง โอ้โห ล่างเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้ว เดี๋ยวผมไปกลางก่อน อิชา อิชา โอ้โห โอ้โห คุณไม่โดนโอเคได้อยู่
ยับไป
You have
คิวเล่นท้ายก่อน อื้อหือ เกือบแล้ว เกือบแล้ว <laughs> ดีนะยังตามมาอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มก่อน
ไม่ว่ายังไง
โอ้โหทำไมทีมเรามันบวกกันเก่งจังเลยวะ
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
เอาไง โดนอีกแล้วอ่ะ เอาสิ ทำอะไรเพื่อนเรา ทำอะไร ทำอะไรเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนเรา
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ทำอะไรเพื่อนเรา โอ้โห อื้อหือ โอ้โห โอเค สวยเพื่อน คิวเลนเหรอ คิวเลนเหรอ มันมีเยอะนะ โอ้โห ตาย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 ถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค รอด อื้อหือ นิดเดียว โอเค สวย ทีมเราฆ่าไปได้ด้วย
ฟัน
โอเค โอเค โห อื้อหือ นิดเดียว สกัด สกัดเกือบตาย ตอนนี้อิชาค่อนข้างโกงนะครับ เหมือนผมไปดูช่องพี่ยูทูบเบอร์คนหนึ่ง พี่ดอยนะครับ ก็ตอนนี้ตัว mage ตัวอิชาค่อนข้างที่จะโกงมากนะครับ ตีตัวโฟวิ่งเข้ามาค่อนข้างเก่งนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นก็อย่าลืมเอา mage ตัวนั้นไปเล่นได้นะครับ ค่อนข้างโกงมาก มา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตอนนี้ผ่านไปประมาณสี่นาทีนะครับ ทีมเราฆ่า ไปสี่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทีมตรงข้ามฆ่าไปสามนะ ทีมเราเอาเรื่องจัดนะครับ
เย้
ตอนนี้ผมฆ่าไปประมาณสามตัวตายไปหนึ่งนะครับก็
เอาละ ไปกันเลย
มา เราต้อง
เจ๋ง
เล่นให้ดีขึ้นสิ ทาซานของเรา
โจมตี
มา
มังกรฟาดฟัน
ทาซานขอโชว์หน่อย เอาไงเพื่อน เอามันสิ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้อง
โจมตี
โจมตีเพื่อน
หวังพึ่งแต่คนอื่น
เอาล่างอะ โจมตี
เหตุ
ไป ทาซานมาแล้ว
กรงเล็บ
หยอ จ่อ จ่อ
Ally has been defeated.
จ่อจ่อ
Enemy has been defeated.
อุ้ย อื้อหือ นี่ เออ ก็บอกแล้วว่าผม
Onslaught.
ผมจะ skill คล่องขึ้น <laughs> โอเค ได้อยู่ ได้คิวอยู่ ดีกว่าไม่ได้คิว มา โอ้โห มันได้ Dark Slayer ไปแล้วนะทีมฝั่งตรงข้าม งั้นขอ buff ฟ้าแล้วกันเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แลกๆกัน โอเค สวย สกัด โอ้โห โอ้โห ตายเหมือนกันวะ โดน shutdown ไป
ขนมนี่สำหรับไอริเอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่เป็นไร โอเคทีมเราได้ป้อมแล้วนะ ป้อมล่างนะครับ ผมเลี้ยง stack ไว้รอแล้วนะ เผื่อมีตัวหลงเข้ามา เอาไง เอาไง โอเค มีมาด้วยจริงด้วย เอามา เรียบร้อย ฝันดีเพื่อน จะไปไหน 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 อืม นี่แน่ ออกก่อน ออกก่อนใจเย็น
ได้แค่นั้นเองเหรอฉันยังไม่ทันเอาจริงเลย
ได้มาหนึ่งก็สวยดิเพื่อน
เลนมังกร ระวังด้วยฝากดูแลป้อมด้วย
ใจเย็นนะ ไม่มีอันติ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ย คิวเลนมันมาคิวเลนมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำอะไรเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนเรา เฮ้ย สวย
Has been defeated.
หลังหลัง เฮ้ย โหเยอะเลย
Your team has destroyed a tower.
อื้อหือ รอดไหมเนี่ย โห โอเค เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใจเราอยู่ตาตุ่มแล้วเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอเค ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม ทีมเราก็แข็งแกร่งจัด ตอนนี้ผ่านไปประมาณหกนาทีนะครับ ทีมเราฆ่าไปสิบหกทีมตรงข้ามฆ่าไปห้านะ เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ
โจมตี
เราฆ่าไปห้าตัวตายไปหนึ่ง ก็ถือว่าดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมีตี
มามา มาท มตรงข้ามอยู่ไหนเพื่อน
ทาจิเหรอ
เดี๋ยว stack รอแล้ว
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
กลางน่าจะมี ประเด็นนะเตรียมตัวเลยเรา
Your tower has been destroyed.
ทาซานมาแล้วหยอหยอกะ
ย้ำไปซะ
หยอ
Dominating.
ได้เว้ยได้
มาดูกันว่ากรงเล็บคู่นี้จะเก็บได้อีกกี่คน
ได้ได้ มั่วจัดอะใช้ skill แต่ยังได้อยู่ ล่าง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  ไปทาซาน เพื่อนต้องการทาซานอย่างเราหยอ ไปไหนล่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะไปไหนจ้าช้าง ช้างงา ช้างตกมันหนอ ช้างตกมันหนอ ตกมันหนอ ขอแล้วกัน
Legendary.
ได้แค่นั้นเองเหรอ
สวย
ฉันยังไม่ทันเอาจริงเลย
เฮ้ยเกมเกมนี้เรามาดีว่ะ เกมนี้เรามาดีว่ะ
มังกรฟาดฟัน
ทำมาทำดีเพื่อน
An ally has been defeated.
ตอนนี้ผ่านไปเจ็ดนาทีนะครับ เราฆ่าไปเจ็ดตัวนะตายไปหนึ่ง
รวมตัวป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สกอร์ทีมนะครับ ก็คือฆ่าไปสิบแปด ทีมเราฆ่าฆ่าไปหก เอาสิ เอาไหม
ฉีกให้เป็นชิ้น
เอาไหม
Your tower has been destroyed.
บนบนบน บนบน โหกลางเหมือนจะเอาอีกแล้ว โอ้โห
An ally has been defeated.
เรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ย
Onslaught.
เอาดิเพื่อน ชึบเพื่อน มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว
An enemy has been defeated.
มีโข อ้อมป้อม เกือบเกือบ ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน ฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อน
An ally has been defeated.
ฟาร์มหา ตังค์ หาเลือดก่อน จังหวะเมื่อกี้ทีมเราก็ตายไป ทีมตรงข้ามก็ตายไปเหมือนกัน
มังกรฟาดฟัน
แลกกันแล้วกันเพื่อน ทีมเราเอาเรื่องนะจริงๆ
Dragon and Slayer have evolved.
เคลียร์เหรียญก่อน เคลียร์เหรียญก่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โห สกัด ดูดิ สกัด ดูตำแหน่งนี้สกัด โอ้โห สกัด
ไม่ว่ายังไง
สกัดคุมสามตัวโอ้โห
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเอามังกรก่อนแล้วก็
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวไปเติมเพื่อนนะครับ สกัดเรียกแล้ว แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
An enemy has been defeated.
carry เรายังมาตีช่วยอยู่แป๊บเดียวแหละไม่นาน ปล่อยให้ carry เลย
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว
ไป เราไปทำเกมดีกว่านะครับ
ไหนใครอยากลองบ้าง
ตัวเราเติมเกมได้เร็ว ปุ๊บ ปุ๊บ ชึบ
Enemy has been defeated.
ไม่ได้คิวไม่เป็นไรได้ใจก็พอ
มังกรฟาดฟัน
ไป เฮ้ย จ๊ะเอ๋ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
กรงเล็บมังกร
จะไปไหนล่ะ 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 อื้อหือ แต่ดีนะเลือดเราไม่ค่อยมี เพื่อนเพื่อนเห็นไหม สวย เอามาหน่อยดิ ทำอะไร ทำอะไร
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไร ไม่ได้คิวไม่เป็นไร ได้ใจก็พอ เขาบอกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มา
Ultimate.
ตัวเรามันเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
ย่า
หนีก็ง่าย เข้าถึงก็ง่าย
เอาละ
An enemy has been defeated.
โอ้ เทนค่า คิวเลนน่ะดูดิ
เจ๋ง
เอาเรื่องจัดอะทีมผม
Your team has destroyed a tower.
อะ
ฮะ
สกัดมาช่วยหน่อยเพื่อนสกัด สกัด สกัด
โจมตี
กว่าจะมาเพื่อนเอ้ย
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
สู้ไม่ไหวแล้วไป เออ
Dominating.
โอ้โห โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
เอาเรื่องจัด เฮ้ย ทีมเราแม่งโหดจัดอะ ดูดิ โอ้โห
Onslaught.
ดูดิ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหสกอร์ขึ้นเรื่อยๆเลยอะ ตอนนี้ผ่านไปเก้านาทีนะ
ไม่ว่ายังไง
จะสิบนาทีเองนะครับ
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
ทีมเราฆ่าไปยี่สิบแปดนะ ทีมตรงข้ามฆ่าไปแปด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าขอ
ยับไปซะ
Legendary!
ขอ
มาดูกันว่ากรงเล็บคู่นี้จะเก็บได้อีกกี่คน
ขอด้วยขอด้วยมีอันตีก็ขอเล่นด้วย
Your team has destroyed a tower.
ดูดิ โอ้โห ได้ป้อมอีกแล้ว สวัสดีจ้า ทาทานมาแล้ว เข้าถึงนะ
Legendary!
ป้อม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 
Your team has destroyed a tower.
เออ นั่นแหละขอนะ ขอนะ ชึบ ชึบ อุ้ย ได้ โอ้โหเป็นไงล่ะ
Legendary!
ได้แค่นั้นเองเหรอฉันยังไม่ทันเอา
เข้าถึงเข้าถึงเข้าถึง signature layer คัดเข้า
จริงเลย
ไงล่ะ ได้เฉยเลย เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ได้แล้ว โอเค ฆ่าไปเก้านะ เราตอนนี้นะ ผ่านไปสิบนาทีฆ่าไปเก้า โอ้โห สกอร์สวยจัด
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ไปเพื่อนไปยังไปต่อ มีเลือดแล้วก็ไปต่อ
ซุปเปอร์ครีปจะถูกปล่อย
Your team has
อันตีมาก็ไปต่อ
มายังเลนกลาง
destroyed a tower.
อันนี้ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นนะ มัน อันตีมาแล้วแบบ เหมือนอันตีมันป้องกันทุกอย่างนะตอนนั้นนะ
Bloodbath! An ally has been defeated.
โอ้โหเกือบแล้ว เกือบตายเลือดยังไม่ค่อยมีอยู่
Legendary! Double kill!
ทูเลนโอ้โห ไปไหนล่ะ รู้ซะแล้ว มีแต่ตัว นี่ ไปไหนล่ะ ไปไหน โอ้โห นิดเดียว เอามันดิ เพื่อน นี่แหละ ไปไหนคิวเลน จะว้าบ่ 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 โอ้โห
Legendary!
นึกว่าเราจะได้ ไม่เป็นไร ให้เพื่อนได้ไปเถอะ เราฆ่าไปเยอะแล้ว เราดักอะไรเยอะไหม มีคนเอาด้วย
ทาจิเหรอ
เพื่อนเราจะคิวอย่างเดียวเลย
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บทอะไรไม่รู้ เรื่อง
An enemy has been defeated!
มาแล้ว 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 ดูดิ ดูดิ โอ้โห มันจะฟาดอย่างเดียวเลย จะฟาดเหรอ จะฟาดเหรอ
ดูเกล็ดหิมะ
ถอยก่อน ดูดิ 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 <laughs> โดนชัดดาวไปแล้ว ไปก่อนนะเพื่อน เลือดไม่มีอันติก็ไม่มี
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
โห เพื่อนเรามันเอาจัดเลย ดูดิ คิวเลน คิวเลน ทำอะไร คิวเลน
บ๊ายบาย
ทำอะไร ทำอะไร นี่แน่จะทำพี่ทำไมหรอ
มาดูกันว่ากรงเล็บคู่นี้จะเก็บได้อีกกี่คน
ทำอะไร ทำอะไร นี่โห แรงมาก ดูดิ โกงมากนะครับ อย่างที่ผมบอกเวลาผม ถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้ามเวลาผมเจอตัวนี้ผมจะมาดิ ขอ ขอหน่อย ขอสักตัวนึง โอเค สวย
ได้แค่นั้นเองเหรอ
ผ่านไปประมาณสิบสองนาทีผมฆ่าไป
ฉันยังไม่ทันเอาจริงเลย
สิบสอง ตัว เพื่อนๆดูดิครับ จบ จบเกมเร็วมากนะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเจอนี่ก็คือแบบ ตัวมันเก่งมากนะครับ ตัวมัน ตัวมันโกงแหละ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง PhanuX ด้วยนะครับ ยังไงคลิปหน้าจะผมจะมาเล่นตัวไหน จะไปเล่นตัวอะไรก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ฉันจะบดขยี้ ไม่ให้เหลือซากเลย